ช.วีระชัย เปิดอีกทีกี่โมง
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
น่าจะทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่ง
แบตเตอรี่มันดีขนาดนี้เลยยังไม่ยอมหมดเลย
ก็ เดี๋ยว น่าจะเปิดเพลงลูกทุ่งก่อน
อะ
น่าจะเพลงลูกทุ่งก่อนโชว์เพลงลูกทุ่งก่อนใช่ไหม
ใช่เพลงลูกทุ่งสามเพลง
รอบหน้าเป็นลูกทุ่งเหรอ
ใช่ครับเปิดลูกทุ่งก่อนรู้สึกว่าจะเปิดข้ามคนละช็อต แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยบวกกันอีกทีครับ
หลังจากที่เราไปชมบ้านช.วีระชัยแล้วนะครับ วันนี้ก็ลงสนามนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ แนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
ครับนายสุวิทย์โพธิ์ปฐมอิดนะครับ
เป็นมือเปิด
ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
หูชาแล้ว
ได้ยินมั่งไหมเนี่ย <laughs> เออวันนี้ลงไปกี่ดอกอะครับ
ได้ยินอยู่ครับ วันนี้เป็นเซต50ใบฮอน12ปากแหลม1โหลครับ ก็จะเป็น เซตที่เขาใช้แข่งกันทั่วไปแล้วเดี๋ยวฝากงานหน่อย24ตุลาครับหลังวัดทะเลสาบ ครับชนกับชอมาสเตอร์
ครับผม
ครับผมอุปกรณ์ตามนี้เลย
เหมือนนี่เลย
ครับผม
อ๋อ วันนี้ลงกี่เมตรอะครับจอเนี่ย
จอนี้เป็น6เมตรซูเปอร์ครับ
ครับ
ส่วนมากหนังแข่งก็จะเน้นระยะแบบนี้ครับ
ครับ
ซะส่วนใหญ่ฮะ
จะได้ฉายไหมวันนี้หนัง
ฉายแน่นอนครับผมเพราะว่ายังไงต้องถวายให้หลวงปู่อ้ำครับ ครับ
กี่เรื่องครับ
1เรื่องครับคนละ1เรื่องครับ
ครับผมเรื่องอะไรครับวันนี้
ก็อยู่ที่เจ้าภาพจัดรับฝาก ครับผม
ตกลงกันว่าจะเอาเรื่องอะไร
ครับ
อ๋อวันนี้วันเดียวใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้วันเดียว
อืม โอเค
ก็เปิดถึงประมาณสัก3 ทุ่มหน่อยๆก็ต้องทำการฉายครับผม
ครับผม ว่าไงพี่โต
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนครับ
<laughs> วันนี้มีหน้าที่ทำอะไร
ผมผู้อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่เบื้องหลังแล้วมั้งอยู่หน้าจอเลยเนี่ย
<laughs> ผมต้องคอยอยู่เรื่องกระแสไฟสายสัญญาณอะไรพวกนี้
ดูกระแสไฟให้มันสม่ำเสมอ
มันต้องแบ่งงานกัน
ครับ
ต้องแบ่งงานกัน
แล้วเป็นไงครับไม่มีปัญหา
ไม่มี ครับผม
เรียบร้อยดี
มันต้องแบ่งเฟสอะเครื่องปั่นไฟมันต้องแบ่ง power ให้กินกำลังเท่าๆกันถ้ามันเอียงอะ มันจะหนักเครื่องปั่น
อ่าฮะ
เอียงก็ต้องเอียงน้อยที่สุด
อ่าฮะแล้วเราจะควบคุมมันยังไงอะฮะ
จะ มันอยู่ที่เราแบ่ง เราจะแบ่ง power ขับตู้เฟสละกี่แผงเฟสละกี่ตัว
ครับ ครับ
เราก็ต้องแบ่งให้มันเท่ากัน
ครับ
ตอนนี้ก็มาแบ่ง power ที่ขับ horn อีก จะมานับ power อย่างเดียวไม่ได้เราต้องจัดมัน power ขับตู้ขับ horn ขับแหลมต้องแบ่ง
ครับผม
ครับผมไม่งั้นมันจะหนักเครื่องปั่น
ปัญหาหลักๆเกี่ยวกับงานแข่งนี้ที่เจอบ่อยๆคืออะไรอะครับ
ที่เจอบ่อยๆก็เรื่องสัญญาณเนี่ยแหละการทำ
ฮัม
ใช่
มันเกิดจากอะไรครับ
มันหลายๆอย่างบางทีก็กาวหลวม มันหลายประเด็น
นี่ขนาดคือเราดูแลดีแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือมันเป็นเหตุสุดวิสัย
อ๋อ
เราทำอะไรไม่ได้จริงเพราะ
คือมันแบบ
มันอยู่หน้างานแล้วไง
มันหลายจุด
ใช่
มันบอกไม่ถูกใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออย่างนี้เราตรวจเช็คไม่ได้เลยใช่ไหม
มันอยู่ตรงนี้แล้วไงมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ได้แต่ลองปิดแท่นกันชักสายสัญญาณดูว่าตัวไหนเสีย
อืมอืม
มันจะมีตัวนึงอะที่เป็นอะ
ครับ
พอเป็นตัวนึงแต่นี้มันก็
อันนี้คือมันเป็นเหตุการณ์ปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะแต่จะเกิดมากเกิดน้อยก็แล้วแต่สถานที่
ใช่ครับ อยู่ที่กระแสไฟด้วยบางทีไฟตกมากๆก็ทำ
อ๋อครับครับครับก็เราก็พยายามไม่ให้มันทำ
หลายอย่าง ใช่
น้อยที่สุด
อย่างวันนี้อากาศไม่ชื้นนะถ้าชื้นจะมีเสียงจิ้งหรีดมาอีก จีด
อ่าฮะ จี๊ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
โอเค
หลายอย่างหลายอย่างโอเคครับผม
โอเค ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
จิตเขาเป็นผู้ให้ความสนุก
พี่ครับ ไอ ชนกระชอวันไหนครับ
24 ตุลาครับ
24 ตุลา
ที่นู่นนะหลังวัดทะเลสาบ อยู่เมืองกาญนะครับ ครับผม
24 ตุลา
24 ตุลาครับ
24 ตุลานะครับ
ใช่
หันชน
ชนกับชอภาพยนตร์ ช้างเจอช้างงานนี้
ช้างเจอช้างนะครับ อย่าพลาดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรออีกรอบนึงนะครับ จะเปิดลูกทุ่งให้ฟัง
อีกรอบนึงกี่ทุ่มนะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครับ
ท่านผู้ชมไม่กลับนะครับรอฟังอย่างเดียวนะครับ
มีบ่อยๆ
เดี๋ยวดูบรรยากาศต่อนะครับ
หายาก
ลุงชอเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีเนาะหลังจากที่ไปเยี่ยมที่บ้านแล้ว
ทำใจให้สบายก็อยู่ได้
ครับผม เจ้าของชอวิรชัยนะครับ ตัวจริงเสียงจริง มาคุมงานเองเลยนะฮะ
มาเที่ยว ปล่อยลูกหลานทำแล้ว
ครับผม ให้ลูกหลานจัดการเนาะ ดูแล้วครับ คนรักหนังตัวจริงนะครับคนนี้ อ่ะเดี๋ยวฝากอะไรให้ลูกหลานหน่อยครับ เกี่ยวกับการทำหนัง
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเขา แค่นั้นแหละพอใจแล้ว เพื่อนฝูงทั้งนั้น
ข้อคิดดีๆนะครับท่านผู้ชม ไม่พูดเยอะนะครับ
สวัสดีครับผมในนามช่างตู่ตูมตามนะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ดอกลำโพงตูมตาม
ช่างตู่ตูมตาม อ๋อพี่เป็นเจ้าของเลยใช่ไหมครับ
ที่ เป็นเจ้าของครับเสียงจริงครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวจริงเสียงจริง วันนี้มีหน้าที่ทำอะไรอะครับวันนี้
ก็วันนี้คอยช่วยทีมงานเช็คระบบ ติดตั้งทั่วไปแล้วครับแล้วก็ช่วย
ระบบอะไรอะครับ
ระบบเดินสาย power amp ไปตู้ลำโพงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ก็งานอย่างนี้ก็จะจัดเรื่อยๆจะมีงานตลอด ซึ่งที่วัดท้องไทรนี้ก็จะมีปีหนึ่ง2 รอบ
ครับผม
ก็จะมีงานหลวงพ่อวันนี้คืองานหลวงพ่อแล้วก็จะมีงานประจำปีอยู่ต้นปีอีก1 รอบ ของทุกปี ครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยกลุ่มรักหนังกลางแปลง
ครับผม เดี๋ยวพูดเรื่อง แบรนด์ของพี่หน่อย
ครับ
เริ่มต้นมายังไงอะครับถึงมาเป็นแบรนด์ตูมตาม
ก็เริ่มต้นมายังไงคือ ผมทำมาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่10เริ่มต้นมาจาก เป็นดอกลำโพงรถยนต์ เริ่มแรกเลยครับ
ชื่อแบรนด์อะไรอะครับ
ตูมตามเหมือนกันครับ
ตูมตามเลย
ครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่10
แล้วตอนนี้ยังมีทำอยู่ไหมครับ
ยังทำอยู่ต่อเนื่องครับยังพัฒนาอยู่ต่อเนื่อง
อือฮึ
ครับ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์กี่นิ้วมั่งอะครับ
ก็มีตั้งแต่ 6.5 นิ้วครับ8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้วถึง 24 นิ้วครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้เดี๋ยวรอเศรษฐกิจแป๊บหนึ่ง
อือฮึ ครับผม ครับผม
ครับผมเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับเร็วๆนี้อาจจะใหญ่กว่า 24 นิ้วแน่นอน
อือฮึ
แต่เท่าขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูกัน
เดี๋ยวมาพูดเรื่องแบรนด์ของตูมตามหน่อยครับตอนนี้มี
ครับ
หน่วยหนังหรือก็ ทีมงานไหนครับที่เอาไปใช้มั่งอะครับ
ก็ทุกหน่วยแหละครับไม่ว่าจะเป็น ดนตรี รถแห่ นะครับรถแห่ดนตรีสด หรือว่าเครื่องเสียงรถยนต์ ก็ทั้งลิเกเอ่ย ลำตัดเอ่ยอะไรเอ่ยคือทั้งหมดแหละครับ
มีหมดควบคุมหมดเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมด ทั้งหมดครับ
แล้วเป็นมายังไงครับถึงวงการนี้ถึง มาชื่นชอบ ผลิตภัณฑ์ของพี่อะครับ
มันก็อยู่ที่ผลงานแหละครับ เพราะว่าเรา สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเราไปบังคับใครให้มาซื้อของเราไม่ได้หรอกครับ
อืมเหมือนมันตอบโจทย์ใช่ไหม
วัดกันที่ผลงาน ใช่ครับ
อืม
วัดกันที่ผลงานครับ เอกลักษณ์ของผมเหรอคือผมสามารถสร้างของมาตอบโจทย์ลูกค้าได้ครับ อะไรไม่ดี คุยกันเดี๋ยวเราแก้ไข ครับ ลูกค้ามีสิทธิ์ต่อว่าได้
อือฮึ
ครับถึงประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้
นอกจากทำธุรกิจเกี่ยวกับ พวกลำโพง
ครับ
แล้วก็มีพวกเครื่องเสียงอะไรด้วยไหม
ลำโพงอย่างเดียวเลยครับ
ลำโพงล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อครับเผื่อประชาชนสนใจอะครับที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ของพี่อะครับ
ครับติดต่อสายตรงเลยครับช่างตุ่มตุมตาม 0868846283 นะครับปรึกษาได้ตลอดไม่ซื้อไม่ว่า
เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องแบรนด์ตูมตามหน่อยอะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ก็3 เดือนที่ผ่านมาก็โควิดรู้ๆกันอยู่ครับมัน
งานมันหด
ใช่ครับ ยอดขายตก หนึ่งเลยยอดขายตก เนื่องจาก ไม่มีเจ้าภาพจัดงาน ไม่มีใครกล้าจัดงานหนึ่งเลยเรื่องโต๊ะจีน ให้นั่งกัน6 คน นะครับ6 คนเจ้าภาพ จ่ายค่าโต๊ะไหวเลยครับไม่ไหว
ครับ
ครับแล้วทีนี้เจ้าภาพไม่กล้าจัดงาน คือมันมีผลกระทบกันหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นหน่วย ดนตรีหน่วยหนังกลางแปลง หลักๆเลยคือโต๊ะจีน ตอนนี้โต๊ะจีนตายนะครับ มันก็เลย ผมฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยคือแบบ หลักๆเลยตอนนี้ประชาชนแย่แล้ว นะครับหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ว่ามันจะเป็นกลุ่ม สายบันเทิงอย่างเดียว แม้กระทั่งโต๊ะจีนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีกินเพราะว่า
นักดนตรีก็เจอกันหมด
ใช่ครับนักดนตรีก็ไม่มีงานใช่ครับ
ร้านลงร้านเหล้า เรียบร้อย
ใช่ครับ คือทุกวันนี้มันก็แย่ฝ่าที่ผ่านมา แย่ฝ่าที่ผ่านมามาก ก็ ฝากช่วยหน่อยครับ ฝากเป็นสื่อช่วยกัน นะครับว่ากลุ่มพวกเราก็หนึ่งเลยคือพวกเราทำตรงนี้คือเราคืออาชีพครับ เราเป็นอาชีพ
ให้ความบันเทิง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าเรามาเปิดกันเสียงดังไม่ใช่ว่ามาเปิดสองจอกันอย่างนี้มาหันหน้าใส่กันอย่างนี้แล้ว เฮ้ยทะเลาะกันหรือเปล่า มาเปิดใส่กันอย่างนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คือถูกมีเจ้าภาพหามาให้มาแสดง เปิดแสดงเสียง
ก็เหมือนกับมหรสพในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้ ก็เป็นมหรสพรูปแบบหนึ่ง อันนี้คือเป็นงานวัด ก็ชาวบ้านก็รู้กันดีอยู่ว่าเป็นงานของวัดครับปีหนึ่งไม่ได้จัดกันบ่อยๆวัดนี้จะจัดแค่2 รอบ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อหนูครับ เป็นผู้บริหาร UN ครับ บริษัทนครปฐมพาวเวอร์ครับ
อ๋อครับผม
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
คือเป็นเจ้าของแบรนด์ UN Power ใช่ไหมครับ
ก็เป็นเจ้าของไหมเจ้าของจริงๆมี 4 ท่านครับ ก็คือเป็นผู้ร่วมหุ้นครับ ทั้งหมด 4 ท่าน
เกี่ยวกับหนังด้วยไหมครับ
ครับ หนังนี้จอโดยตรงเป็นของเฮียอู่ครับ
ครับผม
ครับ แต่เราร่วมทำในแบรนด์ นครปฐมอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ UN แล้วก็มี NE ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ครับ
ท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นหน้านะครับวันนี้เปิดตัวเลยนะครับ
หน้าใหม่ครับ
ก่อน <laughs> หน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวพาผมแนะนำเครื่องเสียงหน่อยว่าของพี่เนี่ยมีแบรนด์อะไรมั่งที่จะแนะนำให้ผม หรือให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน
ครับ ตอนนี้ก็คือเราทำ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาครับก่อนหน้านี้เราจะใช้เป็น ออกมาชนเราจะเป็น 7,000 7,000 นะครับ แล้วซึ่งพอเราได้มารวมตัวกันทำเป็นบริษัทปุ๊บเราได้ขยับทุกอย่างขึ้นมาใหม่เหมือนทายใส่เลือดใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เป็น ขยับเป็น power
เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับเข้าไปดูใกล้ๆเลยครับ
ขั บเบสนะครับ เป็นตัวนี้ครับ
ไหนตัวไหน
ตัวนี้ครับเป็นซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือ 7,600 วัตต์ครับอยู่ 7,000 ครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่เลือดใหม่อีกหนึ่งตัว เราใช้ขับกลางก็คือ
ตัวไหนครับ
U
นี่นะครับ
4,200 ครับผม แล้วก็ ใหม่ทั้งหมดครับตัวนี้เป็น U
1,600
1,600ครับเป็นของ UN ก็คือนิสัยเลือดใหม่ทั้งหมดที่เราเอาออกมาชน
อันนี้สายเลือดใหม่เลยนะฮะ
ครับแล้วก็ 5,600ก็คือเป็นสายเลือดใหม่หน้าใหม่ทั้งหมดครับ
ครับผม
ครับ
แล้วผมเห็นตัวนู้นนะครับที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้ฮะ
นี่ครับ อันนี้คือเราทำขึ้นมา UN นี่เป็นแบรนด์ที่เราใช้เดินหน้าแข่งอยู่แล้วแต่คือ
อ๋อ
NE เนี่ย เราทำขึ้นมาจากที่เดียวกันที่โรงงานเราก็คือเป็นแบรนด์น้องของ
ครับ
UN ก็คือเป็น NE ก็คือเราทำมา คุณภาพไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ราคาเราอาจจะเบาลงมาครับคนอาจจะแบบ
ก็เหมือนกับตอบโจทย์สำหรับคนที่งบน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอบโจทย์สำหรับคนงบน้อยแต่ว่าความแรงไม่ได้หนีกันครับ
คุณภาพคือไม่ได้หนีกันมาก
ใช่ครับผลิตจาก ที่เดียวกันครับเรารับประกันเหมือนกัน
แล้วสำหรับอย่างเงี้ยฮะสำหรับคนที่จะไปใช้นะครับเป็นคนเป็นประเภทไหนอะครับ
ตัวนี้เรา ตอนนี้ที่เราผลิต power ออกมาคือเราไม่ได้ เจาะจงที่ว่าจะต้องใช้กับหนังกลางแปลงอย่างเดียวเราต้องการที่ จะใช้กับดนตรีก็ได้หรือว่า เครื่องไฟก็ได้ใช้ได้หลายๆอย่างครับ
เอาไว้รับงานได้เลย
ใช่ครับเราสามารถเราจะทำคือเราทำตัวใหม่ออกมาเยอะมากครับตอนนี้แต่เราไม่ได้เอามาโชว์ ส่วนมากเราก็
พอจะบอกได้ไหมครับว่ามีรุ่นอะไรมั่ง
ออกบูธ ก็มีตัว มีปลั๊กไฟนะครับแล้วก็มีตัวเป็นไมค์แบบบลูทูธนะครับเสียบ memory card ได้แบบอะไรได้แบบ จัดการได้ทุกอย่างครับในตัวเดียววันนี้
ตัวไหนครับมีให้ดูไหม
เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ครับเป็นตัวนี้ครับ
อ่ะดูเลยครับ
เราสามารถเสีย
แนะนำเลยครับ
บ USB ได้แล้วก็บลูทูธกับโทรศัพท์ได้ครับตัวนี้ครับแล้วก็มีไมค์4ตัวคือว่าถ้าเราจะเปิดเพลงเนี่ยเราสามารถใช้
อืมครับผม
USB เสียบตัวนี้แล้วเราก็โอเคครับเปิดได้เลย
ครับผม
ไม่ต้องไปใช้โทรศัพท์อย่างนี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้ครับคือว่าแล้วก็เป็นตัวนี้ ช่วยแต่งเสียงกลาง เนี่ยครับที่เราผลิตขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นตัวนี้คือเป็นตัว วัดโวลต์เราผลิตเองทั้งหมดครับตอนนี้คือเรา
อืม วันนี้เป็นงานแรกเลยไหมฮะที่เอามาลงอย่างเงี้ย
ใช่ครับเราวันนี้เป็นงานแข่งวันแรกที่เอาออกมาหลังจากนี้ครับแต่เราจริงๆเราก็ได้ไปโชว์มาสระบุรี
อืม
โคราชอะไรเงี้ยหลายๆที่เราก็
ไปเปิดบูธใช่ไหม
ใช่ครับเราได้ไปเปิดบูธ
ผลตอบรับเป็นไงมั่ง
ก็โอเคนะครับคนก็เข้ามาตอบรับชมก็
อืม
ค่อนข้างโอเคครับ
แล้วสำหรับคนที่สนใจอะครับเป็นประเภทไหนครับในงานวันนั้นนะฮะ
คนประเภททางโคราชทางสระบุรีก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องไฟนะครับแล้วก็ เป็นพวกแบบ
รถแห่อะไรอย่างงี้ไหม
รถแห่ก็มีมา
รถแห่ก็มี
ก็เริ่มมีมาคุยครับทางด้านทางนู้นนะครับก็เริ่มมีติดต่อเข้ามาคุย
อ่าฮะ
เพราะว่าส่วนมากคนเราจะมีของใช้กันอยู่แล้วครับก็ถ้าจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งเขาก็ต้องใช้เวลาคิดใช้เวลาปรับปรุง
เราจะสร้างความมั่นใจหรือสร้างความเชื่อถือยังไงครับสำหรับประชาชนทั่วไปครับ
สร้างความ ก็ค
ที่จะซื้อแบรนด์ของพี่ฮะ
ือคนเท่าที่บ้านเราภาคกลางนะครับเท่าที่ได้เห็นก็ คงจะเคยเห็นเราชนที่แบบชนกันติดๆอย่างปีที่แล้วเราชนกันที่กำแพงแสนครับเราก็ใช้แบรนด์นี้แบรนด์เดียวชน3วันติด แต่แค่เปลี่ยนชื่อจอเฉยๆใช้เครื่องชุดเดียวตัวเดียว3วันชนโดยที่ไม่ได้เปลี่ยน power เลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ถือว่าอึดทน
ก็เคยทำมาแล้วครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรามาสร้างเป็นบริษัทกำลังที่จะจดชื่อขึ้นมาเป็นบริษัทนครปฐมอิเล็กทรอนิกส์ UN ก็ มีอะไรที่ปรับปรุงอีกเยอะครับตอนนี้คือเหมือนเพิ่งจะ เริ่มบริษัทใหม่ขึ้นมาแต่เราก็ไม่หยุดพัฒนาครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
เรื่องตัวแทนจำหน่ายนี้มัน ก็มีติดต่อเข้ามาหลายที่นะครับที่จบแล้วแต่ผมยังไม่แน่ใจต้องคุยทางด้านกับ
แล้วอย่างถ้า
บอร์ดบริหารครับ
ประชาชนอยากได้สินค้าเนี่ยเรา จะทำยังไงอ่ะ
อยากได้สินค้า
อย่างแบบในแต่ละภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อมาที่เราโดยตรงก็ได้นะครับแล้วก็ที่แบรนด์ UN นะครับที่เพจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่ นครอะไรเงี้ยครับโดยตรงเลยแล้วเราส่งให้ได้ครับ
อ๋อแต่ว่าแล้วสำหรับอย่างเขาอยากฟังน้ำเสียงอยากให้ไปเทสอะไรอย่างเงี้ยมัน จะยังไงอะครับ
เราช่วงนี้เรามีออกบูธเรื่อยๆนะครับเดือนหน้าผมไม่แน่ใจนะครับก็อาจจะมีไปสุรินทร์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าไปโชว์ก็ เราโชว์ออกโชว์บูธเรื่อยครับตอนนี้
อืม
ฝากแบรนด์น้องใหม่ครับ UN นะครับก็ ลองฟังลองชมกันดูครับในน้ำเสียงครับอึดทน แรงสั่งได้ครับก็ลองฟังกันดูนะครับ ชอบไม่ชอบก็ลองตัดสินใจดูครับ ครับขอบคุณครับ